รูปที่เห็นไม่ใช่แฟนและขอยืนยันว่าชาลอตไม่มีแฟน 1,000,000%
อืม อืม
เพราะไม่อนุญาตให้มีแฟนแต่ถ้ามีแฟนมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วจนมองไม่
อืม
โอ้ยกูงง
คือหมายถึงว่าถ้ามีแฟนอะแปลว่าคุณไม่ได้มองเรื่องอื่นสำคัญเลยไงเหมือนมองว่าต้องมีแฟนอย่างเดียวแต่
อ่านให้ฉันเลยฉันใส่อารมณ์ฉัน
ได้
เนี่ยเดี๋ยวนะก่อนจะอ่านอยู่ดีๆก็อ่อนแอ
หายใจไม่ทัน
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาขอยืนยันว่าชาลอต
ฉันไม่ได้อ่อนแอฉันกลัวพี่ณวัฒน์มาด่าฉัน
อ๋อเดี๋ยวนี่คือกลัวเขามาด่าแล้วก็โยนบาปให้เพื่อนเหรอ
กำลังจะ เธอไม่เห็นเหรอพี่ณวัฒน์อ่ะพี่ณวัฒน์บอกว่าห้ามนักข่าวคนหนึ่งพูดถึง
ใช่
ชมรมแกนของเขา
ใช่
ก็คนต่อไปก็อาจจะเป็นคุณนั่นแหละ
ก็ฉันถึงไม่อ่านไงฉัน
ก็เลยให้สามี
อ้าว
แกล้งทำเป็น
อ่าน
แล้วเป็นหนูเหรอโอเคโชคดีหนูไม่ใช่นักข่าวพอดีอ่ะ
อ่านไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไรเธอมีพี่บอสคุ้มกันอยู่
ได้ คือมีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์พี่เป๊กพี่พชร์ว่ามันเป็นกฎเขาตั้งแต่แรกเหมือนเขาคุยกันไปตั้งแต่แรกใช่ไหมว่า
เฮ้ย อันนี้เป็นกฎของเขาที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่แรกก่อนที่จะ
ใช่ไหม
เดี๋ยว
เข้ามาเป็นมิสแกรนด์
ฮัลโหลพี่ณวัฒน์เหรอ
<laughs> ทำไมโทรไวจังอะ
โทรเลยเหรอเขาโทรมาเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ห้ามพูดถึงแกนเขาห้ามฉันพูดถึงแกนอีกคนหนึ่งแล้ว
อ่ะงั้นพี่เงียบก่อน
พี่ไม่ได้พูดถึงแกนเมื่อกี้พี่พูดถึงคุณณวัฒน์คนเดียวว่าเขาเป็นเผด็จการ
ฉันพูดถึงชาลอตฉันไม่ได้พูดถึงณวัฒน์แค่นี้นะพี่ณวัฒน์
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง